สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ว่าจะมาต้มน้ำขิงกินกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดระบาดเรา ต้องกินอะไรที่ อะไรดูแลสุขภาพกันเองไปก่อนเนาะ อันนี้คือขิงนะขิงแก่ที่พี่ว่าล้างทำความสะอาดแล้วก็ทุบเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่ว่าจะเอาลงไปต้มในหม้ออันนี้คือ หม้อน้ำที่ ที่พี่ว่าต้มไว้แล้วเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังเดือดเลย เดี๋ยว พี่ว่าจะเอาขิงเนี่ยเทใส่ลงไปเลยแล้วก็ ต้มสักประมาณยี่สิบนาที เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆเนาะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวพอ พอเราต้มไปสักพักเดี๋ยวพี่ว่าจะกรอง กรองเอาพวกเศษพวกอ่าบางที เวลาเราบุบบุบขิงลงไปแล้ว เนื้อขิงเขาก็จะแตกออกมาเดี๋ยวเราจะมากรองให้มันสะอาดเนาะ ตอนนี้เราก็ต้ม น้ำขิง เห็นไหมน้ำขิง น้ำขิงมาได้สักประมาณสิบนาทีแล้วค่ะ เมื่อกี้พี่วาดลองชิมนะมันเผ็ดแล้ว เผ็ดแล้วก็หอมหอมขิงมากเลยเดี๋ยว เราจะมาใส่น้ำตาลตัวนี้กันนะเดี๋ยวพี่วาดต้มอีกสักนิดนึงพี่วาดจะใส่น้ำตาลนี้นะแต่เราจะใส่ไม่มากเป็นเขาเรียกอะไรน้ำตาลทรายแดงหรืออย่างหนึ่งเขาเรียกอะไรน้ำ น้ำตาล น้ำตาลอ้อยหรือเปล่าพี่วาดไม่แน่ใจน้ำตาลทรายแดงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพี่วาดจะเอาใส่ เราไม่ต้องการหวานมากแค่ ตัดความเผ็ดนิดหน่อยพอ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนใส่น้ำตาลกันค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะ ตักเอา ตักเอาขิงออกนะพี่ว่าจะไม่แช่ขิงไว้เนาะ พี่ว่าจะตักออกแล้วก็ นี่นะ พี่ว่าจะไม่แช่ขิงเลย แล้วก็ช้อนเนี่ยช้อนพวกนี้ออกเนี่ย นี่ค่ะช้อนออกเลย อืมนี่ไง ทีนี้ พี่ว่าก็จะใส่น้ำตาลนี่ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปก่อนเนาะ ใส่ไม่หมดนะพี่ว่าค่อยๆใส่แล้วก็ คนเขา นี่ค่ะ พี่ว่าจะปิดแก๊สเลยเนาะ โอเคความหวานอะไรใช้ได้หมดแล้วเนาะหวานพี่วาดไม่เอาหวานนะไม่ไม่ไม่ ไม่เอาหวานมากเลยคือให้ออกหวานนิดเดียวแต่ต้องการความเผ็ดของขิงเผ็ดร้อนของขิงค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราคนให้น้ำตาลละลายนิดนึง ใช้ได้แล้วค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาตักใส่แก้วกินกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้น้ำขิง เอาไว้กินแล้วนะคะน้ำขิงนี่เราจะกินตอนอุ่นๆนะคะ เราจะกินน้ำขิงกันค่ะโอเคค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่ว่านด้วยค่ะขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาดูคลิปพี่วาดช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้พี่วาดด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ